ค่ายมวยสักดำตั้งอยู่ชานเมืองติดกับป่าช้าเก่าร้างที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แต่ชื่อเสียงของค่ายกลับโด่งดังในวงการมวยเพราะผลิตนักมวยฝีมือเยี่ยมออกมาไม่ขาดสาย เพียงแค่หกเดือนก็สร้างแชมป์มวยรุ่นน้ำหนักต่างๆ จนผู้จัดการมวยแย่งกันมาทาบทาม ยศ เด็กหนุ่มวัยสิบแปดที่ใฝ่ฝันอยากเป็นนักมวยเดินทางมาฝากตัวเป็นศิษย์ ประตูไม้เก่าคร่ำคร่าเปิดออกด้วยเสียงเอียดยาวน่าขนลุก ครูดำ อดีตแชมป์มวยวัยหกสิบที่ไม่เคยมีใครเห็นเขาชกมาก่อน ยืนต้อนรับด้วยรอยยิ้มบาง ดวงตาวาววับประหลาดใต้คิ้วหนา
ดีใจที่มีคนกล้ามาที่นี่
ครูดำกล่าวด้วยเสียงแหบต่ำ
เราต้องการคนใหม่พอดี เจ้าเป็นคนที่ สี่สิบเก้า
ยศสังเกตเห็นนักมวยในค่ายสิบกว่าคนมีสายตาว่างเปล่า เคลื่อนไหวแข็งทื่อคล้ายหุ่นยนต์ แต่เมื่อซ้อมมวย ฝีมือกลับเหนือชั้น เตะเข่าเร็วเหมือนสายฟ้า หมัดหนักราวกับค้อน คืนแรกในค่าย เสียงกลองโบราณดังแว่วมาปลุกยศให้สะดุ้งตื่น เขาแอบตามออกไปดู พบครูดำและนักมวยทั้งหมดยืนเรียงแถวริมป่าช้า กลางวงพิธีมีอ่างทองเหลืองบรรจุของเหลวสีแดงเข้ม
วิญญาณมวยโบราณจงมาสิงสู่ร่างศิษย์ข้า
ครูดำร่ายคาถาด้วยเสียงสั่นพร่า
เรานำความเจ็บปวดมาเซ่นไหว้ท่าน รับเลือดและความทรมานของผู้พ่ายแพ้
ซ้ายมือของครูมีกล่องไม้แกะสลักลายยันต์ ยศแอบดูพบว่าข้างในคือกระดูกมนุษย์ผูกด้วยผ้ามวยเปื้อนเลือด
ผู้สอนจะได้อายุยืนยาว ส่วนผู้ถูกสอนนั้น
เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหลังยศทำให้หนาวสั่นไปทั้งร่าง